โอเคนะครับผมแล้วก็วันนี้ก็มาเจอกับผมเอกแล้วนะฮะกับช่อง You S K นะครับผมแล้วก็วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีแก้ dtac ไม่พร้อมใช้งานนะครับผมพอดีแบบว่ามีคนขอมานะครับว่าพี่ช่วยทำ dtac ไม่พร้อมใช้งานด้วยนะครับผมแล้วก็วันนี้ผมก็จะมาทำเป็น dtac ไม่พร้อมใช้งานนะครับผมแล้วก็ทำให้มันกลายเป็นพร้อมใช้งานนะครับ สำหรับใครที่จะชำระเงินด้วย dtac นะครับผมโอเคก่อนอื่นนะครับเราไปที่ตั้งค่าก่อนเลยนะครับมาที่หน้าตั้งค่าเสร็จนะครับผมมาที่การเชื่อมต่อนะครับผม แล้วเราก็มาที่ตัวจัดการซิมนะครับแล้วก็ถ้าเราอยากให้ dtac พร้อมใช้งานนะครับผมเราก็ต้องปิดซิมสองนะครับเป็นซิมของ ais นะครับ ถ้าใครอยากให้ ซิมไหนพร้อมใช้งานนะครับผมให้เราปิดซิมที่ไม่ได้ใช้งานนะครับปิดนะครับผมแล้วก็อีกซิมหนึ่งนะฮะก็จะพร้อมใช้งานนะครับ โอเคหลังจากขั้นตอนนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับผมให้เราไปรีเครื่องนะครับผมรีเครื่องเปิดใหม่นะครับผมเดี๋ยวมันก็จะกลายเป็นพร้อมใช้งานนะครับโอเค เราไปรีกันเลยนะครับ แล้วก็หลังจากที่เรารีเครื่องมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมเรามาดูนะครับผมว่ามันจะกลายเป็นพร้อมใช้งานไหมนะครับ dtac นะครับผมโอเค เข้าไปที่ Play Store แล้วก็มาที่ วิธีการชำระเงินนะครับโอเคนะครับผมแล้วก็ตอนนี้ dtac ก็พร้อมใช้งานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้เราก็สามารถเรียกเก็บเงินด้วยซิม dtac ได้แล้วนะครับแล้วก็สำหรับใครนะครับผมที่ถามว่าพี่ถ้ามีซิมเดียวนะฮะ ว่าจะแก้ยังไงนะผมง่ายๆเลยครับให้น้องเนี่ยถอดซิมออกนะครับผมแล้วก็ไปรีเครื่องนะครับหลังจากเปิดเครื่องมาเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยแล้วก็ให้เราใส่ซิมกลับเข้าไปใหม่นะครับผมแค่นี้ก็จะได้แล้วนะครับแต่ถ้ายังไม่ได้ก็รีเครื่องอีกครั้งหนึ่งแล้วเปิดใหม่ครับแค่นี้ก็จะได้เหมือนกันนะครับผมโอเคแล้วก็คลิปนี้นะครับผมแล้วก็ถ้าใครทำได้หรือไม่ได้นะครับก็สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับผมแล้วก็ถ้าใครอยากให้พี่แก้อะไรทำคลิปอะไรนะครับผมเกี่ยวกับอะไรนะฮะก็สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวพี่จะมาทำให้กับน้องๆเองนะครับแล้วก็วันนี้พี่ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายยาฮู